ทุกอย่างล้วนเกิดมาจากเหตุ ทำไมเราต้องป่วย ทำไมเราต้องเจ็บทำไมเราต้องตายทุกอย่างมีการเกิดอาศัยการเกิดขึ้น กระดาษนี้มีไหมโยม อีกแสนปีโยมว่ายังมีไหม ดูถ้าจะหมดไปนะ แสดงคำตอบโยมว่ามีมันก็ไม่จริง ไม่จริงในอนาคต นะ แต่มันจะจริงในปัจจุบัน ถ้าโยมตอบไม่มีเนี่ยมันจะถูกในอนาคตแต่จะผิดในปัจจุบัน และคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคืออะไร ด้วยคำคำเดียว กระดาษนี้เป็นอนัตตา เกิดขึ้นหรือมีขึ้นตั้งอยู่แล้วจะหายไป ดังนั้น อนัตตาจะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาเป็น ทางสายกลางเป็นความเห็นที่เป็นกลาง ไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองไม่เข้าไปหาสุดโต่ง คือทิฏฐิความเห็นว่ามีจริงเที่ยงแท้ถาวร กับ ไม่มีเลยขาดศูนย์ นะไม่มีอะไรขาดศูนย์ พระเจ้าบอกผิดทั้งคู่ ความเห็นที่อยู่ตรงกลางก็คือมีขึ้นตั้งอยู่หายไปทุกสรรพสิ่งในโลกมีขึ้นตั้งอยู่หายไปทั้งหมดเลย นามธรรมก็เหมือนกันรูปธรรมก็เหมือนกัน เนี่ย นี่คือสัจจะความจริงที่ ทั่วโลกธาตุเป็นเหมือนกันหมด